เรื่องย่อละครเรื่องเงากามเทพ อี พี ที่ สิบสี่ ออกอากาศวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบนาที ทางช่อง เจ็ด เอช ดี กด สามสิบห้า นภารับบทโดยดารัณเศรษฐินิต รู้ข่าวเรื่องที่โรมซึ่งรับบทโดยมิกค์ทองระย้า โดนยิงแล้วก็นึกกลัวว่าภัยจะมาถึงตัว จึงได้โทรไปรีดไถเงินกับพิศเพลิน ซึ่งรับบทโดยต่ายชัชฎาภรณ์ เพื่อที่จะหนีไปต่างประเทศ พิศเพลินนำเงินมาให้นภาเพื่อจะได้จบกับปัญหาทุกอย่าง ชาญพี่ชายของเทียน รู้ข่าวเรื่องที่เทียนซึ่งรับบทโดยกานต์ณัฐชา เป็นเด็กในปกครองของเศรษฐีจึงจะมาไถเงินโรมเพิ่ม เทียนกลุ้มใจกลัวโรมจะเดือดร้อน จึงได้แอบเอานาฬิกาและกระเป๋าที่เคยใส่ออกงานไปขาย มีสายส่งข่าวให้มนทิรา ซึ่งรับบทโดยเฟิร์น-ฐิตินันท์ รู้ความเคลื่อนไหวของเทียน มนทิราเตรียมวางแผนกำจัดเทียน ติดตามรับชมละครเรื่องเงากามเทพ ผลิตโดยบริษัทกันตนามูฟวี่ทาวน์ สองศูนย์ศูนย์สอง จำกัด ออกอากาศทุกวันพุธและวันพฤหัสบดี เวลา ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบนาที ทางช่อง เจ็ด เอช ดี กด สามสิบห้า และสามารถรับชมย้อนหลังบนแอป TrueVisions NOW